เพราะฉะนั้นสิรู้
เห็นภาพ
เข้มตาดอน
แก้วผงลำเพลินเค็มตาดอน
เฮ้ยชื่อดีนะ
ฮะ
ชื่อดีนะเจียวผงลำเพลิน
มาครับ
เป็นเจียวขายบ่ล่ะ
บ่เห็นไหนแต่ผีตายกินนี่แหละยายคนอื่นลำบากต่อ
อืมแซ่บเดี๋ยวมันนัว
แซ่บดูบอกแล้ว
อืม
นัวเกียร์กับรสดี ผมบอกแล้ว
อ่า
อันนี้ประเทศบ้านเขาสิจักโมงแล้วไงพี่ตาย
5 โมงครึ่ง
5:30
5 โมงแลง
อ๋อ
บ้านเขาเลิกงานแล้ว กินข้าวแรงแล้ว
พี่ต่าย มาสวิตกี่รอบแล้วครับ
เอิ่ม รอบนี้น่าจะรอบที่สามมั้ง ล่าสุดออกมา7 ปีที่แล้ว
มา
นาน
ไปประเทศไดมอนสุดพี่ต่าย
ฮะ
ไปประเทศไดมอนสุด แบบมวนเลยแบบรู้สึกว่าเอออยากไปอีกนี่นะ
ประเทศไดมอนด์สุด <laughs>
แต่ว่าแต่ยินมาไปช่วงใหม่ๆไปอยู่สหรัฐที่3 เดือนโอ้ยอยู่เลย
เอออันนั้นคือต่างประเทศครั้งแรกเลยเด้
โอ้ย
ไปต่างประเทศครั้งแรก อเมริกาโดนสุดในชีวิตหรอก
อยากกลับบ้านปะครับ
เกือบ3 เดือน
ไอ้สอนฉันให้ดิ
อืม <laughs> สอนสินใจหายตั้งแต่มือแรก
ผมบอกเลยจ้ะ ผมเป็นคนที่มักอยู่ประเทศบ้านเจ้าของมากที่สุดเลย ผมมาต่างประเทศ
กำลังสิตอบ
ผมมักอยู่บ้านเจ้าของมากเลยแล้วบอกมาต่างประเทศต้องเสีย เชื่อปะผมเมื่อวานผมนับมือกลับไปเลยเด้ นี่คือจังว่าเออนี่อาทิตย์หนึ่งก็เนาะมันอยู่นี่เนาะสิไหม
อืม
นับมือกลับไปตลอด เขาหูแล้ว
แต่ว่าเมืองที่สวยกันนี่แหละกับสวิตเซอร์แลนด์เนาะมันก็ระดับโลกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไอ้สวยเนี่ยสวยเลยแหละ
บ้านก็รถติดอยู่แถวเขาใหญ่เฮาก็ได้
เออ
บ้านอยู่ที่ไหนครับ เดี๋ยวผมไปเอาอัน
มีหลายคนนะคะอยากให้ไปเที่ยวซูริกบ้างอยากให้ไปตรงนั้นตรงนี้ของสวิตเซอร์แลนด์บ้างเนี่ย อืม อืมเรามาแค่นี้เองเนาะมันก็อาจจะไปไม่ได้ทุกที่เนาะ เอาเท่าที่ได้ค่ะ มีเวลาอีก3 วันก็ ไปได้มือละหม่องเท่านั้นแหละค่ะพี่น้อง <laughs> <coughs> อากาศดีค่ะ แต่ว่าถ้ามาในช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็นช่วง อุ่นๆ ช่วงหน้าร้อนของทางสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมันอะไรพวกนี้ค่ะยุโรปเดี๋ยวก็คือเป็นฤดูร้อน
โอ้เบิดอีหลีวะ
ฤดูร้อนเพิ่นน่ะหนาวกว่าบ้านเราอีก กลางคืนก็จะเย็นจักหน่อย
เบิดอีหลี
แม่นี่นี่ยังแก้วเด้อ
เบิดหย่อนแก้วเนี่ย
กลางวันก็จะร้อน เฮ้ยได้อยู่ โอเค
ได้อยู่ที่แปลว่า
หาน้ำมาให้อีกแน่จะขวด <laughs> เออ
อืม กินน้ำไหนก็แซ่บน้ำนั่น
อร่อย แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ย เลยเนียนมันมีความเปรี้ยวกว่าอันนี้เด้อันนี้มันหวานกว่า
เข้ากันกว่าป่ะครับ อ๋อ
เสียดายมะม่วง บักม่วงมือเขาเดี๋ยวมาจากงานมือนั่นนะ แล้วเราบ่มีแจ่ว แซ่บค่ะ <laughs> น้องลำเพิ่นเฮ็ดแจ่วมา เลยได้กินกับสตรอเบอรี่ เฮ็ดแจ่วมาแบบดูถูกสตรอเบอรี่มันคัก
กินไปกินมาจนเบิด
<laughs> หมดจริง
นางคิดล้ำภาษี ถ้าเผื่อว่าไม่ครบมันน่าจะเป็นแบบ บางงานที่บริษัทขายแล้วมันเป็นงานวง แล้วก็ค่าวงต้องโอนเข้าบัญชีค่อยไม่ได้เข้าบัญชีจ้า ค่อยคิดว่า
อืมทำไมอ่ะ
ที่สัมภากรไปหาบอยว่าข่อยแจ้งบ่ครบนั่นแหม
อืม
เพราะว่านอกนั้นเอกสารก็เอามาจากเอี้ยงอยู่แล้วไง หมายถึงว่ารายได้ค่อยไหม
อืม อืม อ๋อมันเข้าส่วนบุคคล มันเป็นตัวเลขเกินหมื่นไง หรือบางทีก็อาจจะหลายหมื่นอะไรเงี้ย FC พี่ตั๊กแตนพี่รู้จักคนชื่อสตางค์ไหม
ต้องเอาแฟลชไดรฟ์ไว้ให้ ต้องเอาฝากพี่ตี
ฮะ ได้
แฟลชไดรฟ์สำหรับเอาฝากคนไว้ฟังนำเนาะ
เออเออ เออ
สตางค์ไหนเนาะ อืม
ดูเดี๋ยวเขาเก็บขวดเก็บอะไรให้ด้วย กินแล้วก็เก็บขวดให้พร้อม เก็บขวดไป รีไซเคิล
เจ้าระเบียบ
แต่ว่าฝรั่งเขาแบบถูกฝึก แต่อยู่บ้านอยู่ร้านอะไรอย่างเงี้ย
เบิ่งแต่สิเกณฑ์อาหารกินกันเนี่ย พี่เต๋าแกพยายามแยกนะ
อืม
ไบโอ
อืม
อันนี้จัดอยู่ในประเภทใด
กินอย่างเดียว บ่มีเวลาเว้าเลยค่ะ มันเผ็ด มันส้ม
ไม่ใช่
ผมไปหานอนเว้นก่อน
ไปไปพักผ่อน
เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะล่ำลาทุกคนในไลน์หน่อย
สวัสดีครับ
ก็ให้ล่ำลาเนาะ
เออ
จะให้เขาพูดอะไรเนาะ
ตามนั้น เออ
อ้าวกระเป๋าเด็ก
ลากกระเป๋าเด้อ
ยุงฟาว
ลากกระเป๋าเธอเออนะ
<laughs>
ไม่ใช่ก่อน
ยุงฟาว
เปล่า
หินงามๆเครื่องฝ่าไหมครับ
หินงาม
ไม่คิดว่าพี่เต๋าจะอ่านคำว่า FC พี่ตั๊กแตน <laughs> ก็ถ้าอ่านทันก็อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะอ่านไม่ทันเนาะ
เพราะว่า
อากาศตกที่นี่ใช่ไหมครับ
ได้ยินเสียงพี่เต๋าด้วยใช่พี่เต๋าก็อยู่นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ
พี่เต๋าภูสิ
พี่เต๋าภูสินค่ะเขาไม่ได้ถามหาคุณเต๋า
เราดูมาดี
ถ้ารู้จักเราไหมถามหาเต๋า
นี่พี่เต๋าอินเตอร์นะ
นี่คือพี่เต๋าอินเตอร์
ใช่ถ้าพี่เต๋าอินเตอร์ไม่พามานี่เราก็มาต่างประเทศไม่ได้ เออคุณคือบุคคลที่สามมาคานมากเลย
สำคัญมาก
สามารถเอาทักได้
ผมคือพี่เต๋าภูสินนะครับ น้องภูก็ได้นะครับ เรียกน้องภูก็ได้นะ คุณภูอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ภูก็ได้ นะครับ ทักทายแล้วครับ น้อง FC ที่ตายเด้อ
เออ ไปละ
กระเป๋า
มันตลก
กระเป๋าชายหนุ่ม
เขาเจ้าสอบ เขาเจ้าสอบเพื่อนทางหลังมาเลย
กระเป๋าสีม่วงไหม
ก็ได้ครับ อยากอายเอาก็ผิดไป
อ่ะ
เขาไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สดอยู่ยานะ
ว่าเห็นว่าเห็นดอก
เออ บ่เห็นหันหนีแล้ว
เสียงกล
ลำโพงแล้วแม่นดันพ้น ยังไงผมก็บ่จริง แต่ใครอยู่มีหูฟัง
ก็ครอบหัวนอนทั้งคืนไปอย่างนั้นนะนะ
พี่ว่าข้อปาก
อะไรนะ
พี่ข้อปาก
เออ พี่แนวคอปากว่ะสำหรับคนนอนกลน
รุ่นนี้เอาไปอยู่
รุ่นนี้เอาไม่อยู่เลยเหรอ
เพื่อนนี่
อ๋อไงไม่นอนที่สิซีมันบ่อย
แม่
อ๋อ
เจอกันวันที่10
เอาไปเจอกันค่ะ
13 13เธอ
ไปพักก่อน
12หรือ13
13 เธอก็ท่อง12ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สาม
11 12เจอ13 13ก็ไปรับเราเราก็ออกไปเลย
สิมาให้อย่างตอนนี้
ไม่เจโต้
ตอนมีคือบ่รักษา
เพิ่งกินกาแฟไงเมื่อกี้
เมื่อคอยคว้ายัง ยามน้องเบิดใจ
เฮ้ย
ไอ้ทิมน้องแล้ว
นะมันดู
ไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวหรือมา
ดีกว่ากล่องอยู่
เอาไปใส่เงินไหม
สิมาฮักมา
กล่อง
เอาไปใส่เงินสะพายปะ
ห่วงน้องยังตอนนี
สะพายไห้ม
ตอนที่น้องลืมไม่
ไม่เอาเยอะละ อยากได้เลยอ่ะ
โอ้ยเอาไปโหลด
เป็นหยังตอนมีจังบ่
อันนี้โหลดเนาะ แต่ว่า
ไม่แล้วมันบอกว่าเวลาเราเดินหลายประเทศแล้วเรา
ใส่ใจ
50
แบบ
เมา
แบงค์5แบงค์ 10แบงค์
เนี่ยเหมาะกับเห็นแล้ว
ค
20
คิด
ักที่ให้
ใช่เหมาะกับเงินแสนเงินล้านอ่ะ
ตอนน้องเบิด
เออเออเอาไปใส่ก่อนนะ
ใจ แล้ว
จบละ
เหมาะเหมาะอยู่
เธอจะเอาตะกร้าเงินฉันป่ะล่ะ
เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ
ไม่เป็นไรก็หนูมีอีกใบไง อันนี้หนูเพิ่งเอาออกมาสะพาย
เมา ค
พี่รู้สึกผิดเลยัไหมพี่เอาไปเถอะอัน่นี้หนูเพิ่งเอาออกมาสะพาย
กที ให้ ตอนน้องลืม
ไม่แต่นั้นก็สะดวกมันใส่นี่หนูได้
อาย
ก็ไม่ได้ไง
แล้
เป็นโรคจิตเหมือนกันค่ะ
ว ลองให้ฟังแล้วให้รางวัลด้วยนะคะ <laughs> ปรบมือให้รางวัลเหรอเอ้ยดีจัง
พอบอกปุ๊บตก เสียงเข้าได้อยู่
ให้ทุกคนให้รางวัลไหมคะร้องเพลงจบแล้ว
เนี่ยเรารับผิดชอบสำเร็จเลยนะ เชอรี่ของนึงอ่ะ
ห่อก็ได้แล้วนี่พี่ เผื่อเราไปเจอผลไม้อีก
ห่อได้ได้พี่เจมห่อให้หน่อย
ลำเพลินมันทำนัวอยู่หน่อย
มันนัวไปบ่มันใจเต็นรถดี พี่ใต้แบบหัวโอกกับตอนนี้ล่ะ
ใช่ใช่
วันนี้น่าจะอ้ายรถน่ารักจัง
โอ้ย
อ้า
เอาไปตลาด
ยน่ารักกัน
อุ้ยตลาดกับไส้ยังได้นั่น
โอ้ย
เอาก็ใส่ปักทุเรียนได้อยู่เลย
นั่งเล่นคนเดียวอ่ะ
เอาทุเรียน
เออ
ใส่เบียร์เลยสองสามลัง
ใส่อะไรอยู่เลย
ไม่ได้คิดจะใส่อย่างอื่นแล้วเนาะนอกจากเบียร์เนี่ยเนาะ
เออ
นี่ขบวนรถไฟที่ผ่านหน้าบ้านเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ดีจัง
มันเป็นรถไฟฟ้าใช่ปะ
ใช่รถรางก็ไปได้แล้ว
รถรางปะ
เออเพราะว่ามันยึด ไว้ไฟ
อ๋อรถล่างรถล่าง
หยุดตื่นแค่นี้
ไม่รู้คุยอะไรกับทุกคนไปเห็นรถแล้วทักรถ <laughs> พักคนละที่กับพี่ลำเพลินเหรอคะ แมนค่ะเพราะว่า งานบางมือมันบ่ตรงกันไหมคะ มันเล่นกันคนละที่ก็มีแต่ว่ามันจะมีแค่บางวันที่เล่นวันเดียวกันที่เดียวกัน ใช่เพราะอย่างวันที่
14 15
14เราเล่น
วันที่เท่าไหร่นะที่เราไปวันนั้นอะ
วันที่ 6
ล่าสุดใช่ไหมครับ
6วันที่6อะเล่นด้วยกันนะคะ
วันที่ 6รับเชิญ
ที่บาเบนเฮาเซน
เล่นด้วยกัน
นะคะนั้นรับเชิญก็3คนก็คือขึ้นวันเดียวกันเวทีเดียวกัน แล้วก็จะไปเจอกันอีกคืนนึงก็คือวันที่14เนาะ
ครับ
14ค่ะมันก็เลย พี่แต่แยกเข้าไปในเมืองสวิตเซอร์แลนด์
ไทยการ์เด้น ไปเมืองหลวงเลย
เข้าไปในเมืองหลวง แต่น้องลำเพลินก็ยังอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ว่าอยู่กันคนละเมืองซื่อๆเที่ยวคนละหม่อง
ครับ
<laughs> อยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะหนาวไหมตอนนี้ไม่หนาว มันเป็นตอนจะบ่ายโมงแล้วค่ะไอ้นี่บ่ายโมงแล้วเนี่ยบ่ายโมงแล้วอยู่นี่บ่ายโมงฮ้อนกลางเว็นฮ้อน
บ่ายโมงตรง
แต่ก็ลมเอื่อยๆลมเย็นๆดีอยู่ค่ะ
แต่ฮ้อนเพิ่นก็บ่คือฮ้อนเราดอกค่ะ
เนาะฮ้อนเพิ่น
24 องศา
ฮ้อนเพิ่นซ้ำเขาเปิดแอร์อัน24 25องศาไหมทุกคน
ปกติ แต่เขาเรียกว่าอะไร
<coughs> หนูอยากฟังดาวจรัสฟ้าจำเนื้อดาวจรัสฟ้าไม่เคยได้เลย
ยังคุ้นเคยเด็กบ่ได้อยู่ถึงฟ้าแต่แค่ผู้หญิง